อ๋อแต่ที่อยู่ที่บ้านนี่
อยู่ตรงวัตกรรมนะคะพี่
แฟนพี่ แฟนพี่ก็ไม่ปล่อยใช่ไหม
มีโอกาสนี้มากกว่า
ใช่มีโอกาสเจอไงพี่ถ้าได้เอามาน้อยบางทีมันก็อันที่มันใช่มันอาจจะอยู่อันอยู่ที่พี่ไม่ได้เอามาไงพี่
อืม อืม
พออันที่แบบพี่เอามามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไงพี่ ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
<laughs> ตอนแรกนึกว่าพี่จะเอาออกมาหมด รุ่นใหม่อะดิพี่ <laughs> และที่มันเห็นเป็นถาดๆที่พี่ถ่ายมาไม่ได้เอามา
ก็พี่จิ้มแต่ยังหนูก็เอามาถึงที่จิ้ม
อืม
<laughs> เอามาถึงที่วงเลย
คือบางทีมันจะยากไงพี่แบบ
อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าพี่ยกมาได้ทั้งหมดเลยอ่ะมันก็จะดีกว่าเพราะว่าผมบางทีมาตั้งดูแล้วก็ได้ดูตัวจริงไปเลยแล้วก็แบบดูปุ๊บปุ๊บหยิบได้เลือกได้บอกได้ว่าเอ้ยนี้เล่นไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
เนี่ยตอนนี้ เท่าที่ดูนี่ หมดแล้วใช่ไหมถุงเดียว
จ้ะจำหมดแล้ว
<laughs> ถ้าแท้ก็หลักหมื่นเหมือนกันพี่ถ้าแท้นะผมก็ซื้อให้ถ้าสมมุติสภาพสวยๆก็หลายหมื่น
อืมอืม อืมอืม
ก็ที่ผมวงไปอ่ะนั่นแหละทำไมถึงวงก็เพราะว่ามันมีราคาไงก็อยากซื้อแบบว่า พูดตรงๆนะพี่อยากซื้อแบบแพงๆนะพี่ถ้าดูไม่แท้ผมก็ไม่เอาไปอยู่แล้วพี่เพราะเอาไปผมทำอะไรไม่ได้
จ้ะ ไม่เป็นไร
อะไรเอาเท่าไหร่เนี่ย
ก็ แล้วแต่พี่เลยหนู
เพราะว่ามันไม่เล่นจริงๆพี่
จะดูก็รบกวนพี่ใช่เดี๋ยวเขาทราบไอ้นี่ดูจะเข้าใจแหละ
พอรู้พอทราบอยู่เนาะ ชุดนี้ไม่ว่ากันนะพี่นะอันนี้ไม่เล่นจริงๆหมดเนี่ยผมซื้อได้เอา1,500
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นี้ละกันเพราะว่า
จ้ะ จะได้มีติดไป
มันหลัก ร้อยหมดเลยพี่ไหนๆมาแล้วก็ซื้อกันหน่อยแล้วกัน
ไม่เป็นไรพี่ จ้ะจ้ะขอบคุณ
เอาเป็นว่าพี่โทรมาหาผมได้ตลอดแล้วกันเบอร์ผมก็อันนี้แหละเบอร์ส่วนตัวถ้าพี่มีอะไรก็โทรมาจะมาเมื่อไหร่ก็โทรมาแล้วก็
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รูปก็ส่งมาได้ตลอดผมดูให้
เป็นพูด
บ้านหนูมันเลี้ยงแมวที่ไม่ให้ไปอ่ะมันเลี้ยงแมวเยอะ
โอ้ยผมชอบแมว
แมวโหน่ารักมาก
<laughs> ผมชอบแมว
ไม่ที่อย่างที่ผมกำลังจะพูดคือว่า
นี่ครับพี่
ต่อให้พาเยอะแค่ไหนผมเชื่อว่ามันจริงๆเกิน2
นี่ครับ เอาผมนะ
นะค่ะ
ชั่วโมงแล้วพี่แต่
ประมาณนี้เข้าใจไหม
เอางี้แล้วกันพี่ผมประเมินจากหน้าพระเมื่อกี้ ผมประเมินว่าที่เหลือของพี่ที่บอกว่ามีเป็นกล่องๆผมมองว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอพระดีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเจอพระมีราคา
เดี๋ยว หนูถ่ายมาให้ดูหมดแล้วกัน
อืม
พี่จะพี่
เอาเลยถ่ายมาเถอะผมพร้อมดูตลอดหรือจะให้มาที่นี่ก็ได้
เออนะ เหรียญแบงค์นี่มีไหมได้เหรียญ
แบงค์ไม่ได้เล่นพี่
จ้ะ
เล่นเป็น
แต่ผ้าอย่างเดียว
พระเครื่องเครื่องราง
อืมอืมอืม
เครื่องเงินเครื่องเงินแบบที่มันเป็นถ้วยไหชาม
อืมอืม อืมอืมเข้าใจ
กรอบทอง
อืม
สร้อยทองถ้ามีซื้อหมด
ขออนุญาตแนะนำเลยพี่
ขอบคุณมากยังไงส่งมา
ขอบคุณมากค่ะพี่ จ้ะ
ขอบคุณมากพี่
เกรงใจมาตั้งไกล
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไร
ลองทำงาน